สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุภูสุคนเด้อพี่น้อง วันนี้พามากินลาบปลาตอง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับเนี่ยว่านี่ ปลาตองนี่ ฮ้อนๆอยู่พี่น้องลาบปลาตอง ผมเอาไปหมก เป็นคือหมกติ ปลาตองมันบ่สดปานใดครับ ผมไปซิดเบ็ดมาจากสาอาถรรพ์นะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามผมรู้จักดอกสาอาถรรพ์ แต่ว่านี่ผม จงดิบไปอยู่ นี่ จงลาบเหนียวไว้อยู่ครับบ่แม่นลาบดิบผมบ่ผิดลาบเหนียว แต่อันนี้ผมไปหมกนะครับ อันนี้ไปต้ม ต้มน้ำซุปมันครับต้มซี่โครงมันแล้วก็เอามานี่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับ มันยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับลาบปลาตอง แต่ก็เฮ็ดให้เบิ่งก็บ่ยากหรอกพี่น้องไผอยากเฮ็ดให้เบิ่งก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้พี่น้องนะครับ น้ำซุปนี่มันสุดยอดครับเดี๋ยวเอามาแกะนี่เบิ่งก่อนแกะเบิ่งก่อนครับผม นี่ ลาบปลาตองอู้ โอ้หันฟังพี่น้องเบิ่งผิดทางแล้วพี่นี่ เนี่ย บ้า นี่พี่น้อง แผ่นบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย อัน ปลาตองผมไปซิดได้มา4ตัวของ5ตัวนี่นะครับ ก็เลยว่าสิเฮ็ดกินนี่พี่น้องเบิ่งนะครับ มาพี่น้องโอ้ เหี้ยแตกพักๆเลยมา ลุยๆๆผักก็มีส่ำนี้แหละครับ มีบักเขีย ถั่วหอมบักซี่บักถั่วพู แล้วก็ผักกวางตุ้งหรือผักอิหยังบุผมบ่รู้จัก เดี๋ยว เฮ้ยเอาออกจากตองซะเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิพี่น้องสิบ่เห็น เนี่ยเอา อันนี้เป็นอัน ลาบเหนียวครับ นี่ เอาขออนุญาตวางไว้เทิงนี้เด้อลาบเหนียว ปลามัน บ่ค่อยสดปานใดครับเพราะว่าผม สิดมาแล้วผมเอาใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย ก็เลยบ่อยากจะ สันทัดแบบเหนียวปานใดพี่น้อง อ้าวน้ำซุปมัน เดี๋ยวผม ใส่บักเหนียวให้เบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ ลืมบักพริกหน่วยตัวละ เนี่ย เหนียวแท้แน่นอน สุดยอดลาบเหนียวก็แซ่บ เดี๋ยวนี้เรามาชิม อันเราไปเฮ็ดหมกเฮ็ดสุกพี่น้องเว้ย อันนี้แห้งคักพี่น้อง เนื้อมันนุ่ม โอ้ได้การได้การได้การมาพี่น้องลุยเฮ้าบัดนี้ อะไรอย่างห้างนี่ เว้ยตอนนี้ไง สวยไฟดำเหนียว โอ้ได้การได้การครับพี่น้อง ลืมเอาลูกโดดมา เว้นห้อง นี่เฮ็ดแซ่บแล้ว มีไข่พร้อมด้วยพี่น้อง ปลาตองไข่ ได้การแห้ง โอ้มือสีกเลย บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับพี่น้อง โอ้ยตุยหลับเหนียวก่อน โอ้ น้ำนัวมันผมปรุงเรียบร้อยพี่น้อง ไข่ ในการแห้ง ไปสอนซักก่อนเดี๋ยว ลองทึ่งเหนียวทึ่งบ่เหนียวทึ่งเหนียวทึ่งหมกแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ สุดยอดแห้ง เป็นหยังคือหมกดิพี่น้องหมกเราไปย่างไฟมันสิหอมกลิ่นตองครับ ตุ้ยลาบเหนียวกันพี่น้อง ขูดเอาเนื้อจนหลอนแล้วพี่น้อง เหลือแต่หัวนี่ หัวมันก็มีเนื้อครับเนื้อบ่หลาย มองผมขูดบ่ได้นะ <laughs> สั่นซักเลยพี่น้อง บักเกียก็พลอยดีพี่น้อง โอ้น้ำสด รองข้อดีแห้งพี่น้อง นี่แหละลาบปลาตองบ่แม่นลาบปลาแล้วมาหมกใส่ตองพี่น้องลาบปลาตองอีหลีพี่น้อง หัวปลาตองพี่น้อง บ่แม่นลาบปลาแล้วมาหมกใส่ตอง ขาดผักบ่หลายเลยพี่น้องเด้อ ปกติมีผักแพรวใส่พอดี หมกใหญ่กว่าฝ่ามือผมพี่น้อง ทั้งหมกใหญ่ทั้งหมกหนาพี่น้อง คัก น้ำต้มนี่แฮงคัก โอ้ ผมปรุงคือต้มแซ่บเลยทุกอย่างเลยพี่น้อง ว้าย ได้การ ได้การ โอ้ เด็ด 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 ใส่ลูกโดด ลืมเอาลูกโดดมาใส่จานพี่น้อง แต่กันนี่กันถือว่าเด็ดคือกันนะครับ โอ้ กินได้โดนพี่น้อง ป้อนเหมือนหมดพวกเครื่องหมกอยู่ โอ้ หมกใหญ่แฮง เอ้า ใส่คำสุดท้าย ก่อนสิอำลาพาจากเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่ ตุ่มมันคำใหญ่ๆ ที่โลด อีสานบ้านเฮาครับ กินคำน้อยบ่เป็น สุดยอด เอาครับ เนาะ เอาน้ำมาก่อน โอ้ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่พี่น้อง ลาบปลาตองแซ่บๆพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บ่าวอั้ม พงศธร พันหล้อ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง วันนี้สวัสดีครับผม โอ้ สุดยอดแฮง บ่หมดผู้เดียว หมกใหญ่โพด